สวัสดีค่ะ โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนวันนี้เพื่อนมาเที่ยวบ้านดีไซน์นะคะ ทุกคนนี่ ใครมาคนแรกใครมาคนแรก ข้าวหอมมาคนแรก คนที่สองคือ จักรจันทร์แล้วก็ใบตองนะ วันนี้เพื่อนมาสามคนนะ
วีรกรรมแมว
โอ้โห ตอนเพื่อนมาดีไซน์ทำอะไรอยู่คะตอนข้าวหอมมา
ตักผ้า
<laughs> ตอนข้าวหอมมาดีไซน์กำลังตากผ้าอยู่ยังไม่ได้อาบน้ำเลยใช่ไหม แล้วก็ตอนจักรจันทร์มาดีไซน์กำลังอาบน้ำอยู่แต่งตัวเสร็จพอดีใช่ไหมคะ
แต่งตัว พอกันมาเดี๋ยวเครื่อง
ทำอะไรอยู่ตอนใบตองมา
เพิ่งออกมา จากห้อง
อืม จากห้องใช่ อ่ะ เดี๋ยวก่อน มีคนถามเยอะว่าเอ๊ะทำไมบางคลิปดีไซน์ถึงชื่อว่าซาร่าอะไรเงี้ยเนาะ ก็คือมันเป็นฉายาเขานะทุกคน โรงเรียนอะเพื่อนจะเรียกดีไซน์ว่าซาร่า ใบตองล่ะ ชื่ออะไร
แบม
แบม ข้าวหอมมีไหมคะ มีฉายาไหม ไม่มี จักรจันทร์ฉายาว่าอะไร
แม่ค่ะ
แนน นี่คือเหตุผลที่ว่าทำไมบางคลิปดีไซน์ถึงชื่อว่าซาร่านะคะ ทุกคน คือบางคนก็งงเนาะ มันเป็นชื่อที่เขาตั้งกันที่โรงเรียนนั้น เพื่อนในกลุ่มนะเรียกกันนะอะตอนนี้ดีไซน์ก็กำลังกินข้าวเช้าอยู่นะคะ ทุกคน ในขณะที่เพื่อนใกล้จะถึงเวลากินข้าวเที่ยงแล้ว <laughs> ดีไซน์กำลังกินข้าวเช้าอ่ะตอนนี้ดีไซน์ก็กินข้าวนะคะ ทุกคนนี่เพื่อนก็เลยเล่นเกมเล่นอะไรกันก็ไม่รู้เนาะ
บ้านเราไม่
ต่างคนต่างเล่นหรือว่าเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน
อ๋อเล่นด้วยกันโอเคอะเดี๋ยวจะทำอะไรกันอีกก็ติดตามชมได้นะคะทุกคน เกิดอะไรขึ้นคะดีไซน์
หมามันมากัด
หมาเหมือนพิษสุนัขบ้าเลยอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หมาตัวใหญ่มันมากัดหมาตัวเล็ก
น่ากลัวมากทุกคนหมาเขาหลุดมา ใช่ไหมอ้าวพี่ปิดแล้วใช่ คือหมาตัวใหญ่มาก ไปแล้วเหรอ
ไปต้นกล้วยนั่นแหละ
นู่นไงนู่นไง ยายเขาเอาไม้มาตี เมื่อกี้แม่ไม่ได้ถ่ายมันตัวใหญ่มากแล้วมันเข้ามาในรั้วบ้านเรา
หูน่ากลัวมาก
ควรปิดประตูบ้าน
แล้วดีนะ มันไม่กัดโปเต้มันกัดใครรู้ไหมดีไซน์
ตะวะ
ตะวา แล้วเจ้าของเขามาช่วยทันเมื่อกี้ แล้วเมื่อกี้คือโปเต้อยู่ข้างนอกกับตะวา ปาร์ตี้กับสายไหมอยู่ในบ้านโชคดีมาก ไม่งั้นคงโดนกัด ปาร์ตี้เออปาร์ตี้จะไปช่วยตะวาเหรอเงียบ <laughs> ปาร์ตี้เห่าอย่างไรเนี่ยโปเต้คือโปเต้ไม่โดนเพราะอะไรรู้ไหมโปเต้มันไม่เห่ามันไม่อะไรแล้วมันอยู่ห่างๆแต่ตะวาเห่า ตะวาเห่าตัวใหญ่เต้เลยโดนตัวใหญ่ แต่ว่าเมื่อกี้แม่ไม่ได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันวุ่นวายแม่ออกมาช่วยเขานะ แล้วก็มาไล่หมานะทุกคนเออน่ากลัวมากระทึกมาก ระทึกไหมจักรจันทร์จะออกไปช่วยเขาก็กลัวตัวโคตรใหญ่อะหมา ถ้าสายไหมอยู่ข้างนอกสายไหมโดนแน่ เพราะอะไรรู้ไหมมันซ่า เออหนึ่งมันตัวเล็กแล้วมันซ่า มันชอบเห่ามันสู้เขา มันมาอีกแล้วไปไปประตูให้ปาร์ตี้ขึ้น ปาร์ตี้อยา อยา ตะวันนี้นี่ตะวันนี้ตะวันนี้สายไหมเข้าบ้าน ปาร์ตี้ลบ ปาร์ตี้อย่าปาร์ตี้ออกไปปาร์ตี้ปาร์ตี้ อย่า ปาร์ตี้เอาไม้เอาไม้เอาไม้มาเร็ว อย่าให้หมาอย่าให้หมาโยนขึ้นนะอย่า ปาร์ตี้มาเร็วปาร์ตี้ขึ้นมาตี้ ขึ้นมาตี้ เอ้ยตี้แล้วตี้ขึ้นมา ปาร์ตี้ขึ้นบ้านปาร์ตี้อย่าไป ไปไป อย่า เจ้าของเข้ามาแล้วเจ้าของเข้ามาแล้ว เตรียมปิดรั้วเลยเร็ว เออระวังระวัง มันดุอ่ะ
โอ๊ย เต้เกือบโดนแล้ว
อย่าฮาวอย่าฮาว เอาเปิดเปิดเปิดประตูให้มันขึ้นบ้านเร็วเปิดประตูให้ปาร์ตี้กับโปเต้ขึ้นบ้าน เร็วขึ้นมาปาร์ตี้โปเต้หมายหมายอย่าลง
ไปไปไป
ปาร์ตี้ขึ้นบ้านปาร์ตี้ ขึ้นบ้านเร็วเร็วขึ้นบ้านมา
ขึ้นมาก่อน
ปาร์ตี้โปเต้ขึ้นบ้าน อันนี้ก็ไม่ขึ้นนะขึ้นบ้านบอกว่าให้ขึ้นบ้านขึ้นบ้าน มาขึ้นมาปาร์ตี้ ปาร์ตี้ขึ้นบ้าน ดูมันไม่ยอมขึ้นบ้านนะ
ปาร์ตี้ห้าวเหรอ
ห้าวอ่ะปาร์ตี้ขึ้นบ้าน
อะไร
ไอ้ตะวา ใจเย็นอย่าวิ่งหนีมันดิวิ่งหนีมันมันก็วิ่งไล่ตะวาอยู่ข้างนอกตะวาอยู่ข้างนอกเอ้าอันนี้ก็มาเอาเอาตะวาลงเอาตะวาลงปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไหมใส่ไหม
เอามันมาไล่นี่ใส่ไหมอีกแล้วเอาปวดหัวจัง มันจะเข้าบ้านเราอย่างเดียวเลยอ่ะ เจ้าของเข้ามา เจ้าของเข้ามาจับกลับไปนะทุกคน แต่ว่ามันจะไม่ยอมกลับมันจะเข้าบ้านเราอย่างเดียวเลยเพราะว่าบ้านเราหมาเยอะหรือเปล่า เออ บ้านเราหมาเยอะไง เมื่อกี้เจ้าของเขาก็มาจับกลับไปแล้วนะทุกคนตอนนี้เขาก็มาจับมันกลับไปอยู่นะแต่แบบว่ามันไม่ยอมกลับแล้วมันตัวใหญ่มากอุ้มไม่ไหว อุ้มมันมันก็จะกัดด้วยนะทุกคน สงสารพี่เขามันไม่ยอมกลับอ๋อนี่นะคะทุกคนตอนนี้ก็ได้เวลาทานอาหารเที่ยงกันแล
กินแต่น่อ้ง
วอะไรนะ
กินแต่น่อง
กินน้องนี่
ตอนนี้มันบ่าย
สั่ง เค เอฟ ซี มาให้กินนะคะทุกคนอะ
เที่ยงแต่บ่าย
อะไรนะ
ข้าวเที่ยงแต่บ่ายแล้ว
ข้าวเที่ยงแต่กินตอนบ่ายบ่ายโมงไงโอเคกินเลยปะเกิดเหตุฉุกเฉินอีกแล้วนะคะทุกคน
บ่ายยี่สิบห้า
<laughs> หลังจากที่เมื่อเช้าหมาเข้าบ้านใช่ไหมคะเมื่อเช้าก็ลุ้นระทึกเลยใช่ไหมหมาเข้าบ้านตอนนี้ลุ้นระทึกหนักกว่าอีกนะเพราะว่าเกิดอะไรขึ้นคะ ฮะ <laughs> สกูตเตอร์คว่ำสกูตเตอร์ล้มใช่ไหมเกิดอุบัติเหตุนี่ดีไซน์เมื่อกี้ดีไซน์ไปได้กับใคร
ใบตอง
<laughs> ใบตองใบตองเป็นคนขับใช่ไหมดีไซน์นั่งด้านล่างนะนั่งข้างหน้า
นุ่มนวล
แล้วเป็นไงซิ่งจัดหรือว่าไงหรือว่ามันมันมันล้มตอนไหนตอนจังหวะโค้งหรือว่าอะไร
จังหวะโค้ง
แม่ว่าแล้วแม่ว่าจะเตือนแล้วแม่ก็ลืมเหมือนกันนี่
เกียร์สอง
ล้มนะทุกคนอ่ะขอดูหน่อย ขอดูแผลหน่อยลึกไหมอ่ะเห็นไหมเนี่ย โอเค ไม่ลึกนิดเดียวนิดหน่อยนี่ไง เลือดไม่ออกแล้วเลือดหยุดแล้วแต่ว่าเหมือนมันจะบวมใช่ไหม ก็เลยเอาน้ำแข็งประคบไว้นะ แผลไม่ลึกนะทุกคนก็คือมีสองจุดเนาะจุดแรกก็แบบเหมือนกับว่าแบบแดงๆนิดเดียวแต่อีกจุดหนึ่งก็แต่มันไม่ได้ลึกมากนิดนึง
มันทะเลาะ
อ่ามันเหมือนมันถลอกอ่ะน่าจะโดนไอ้ตรงสีดำๆที่แม่ไปดูมาเมื่อกี้ แหลมๆสีดำๆเมื่อกี้เพราะว่าหนูนั่งไง นี่นะคะทุกคนก็เล่นอะไรกันก็ต้องระวังด้วยนะนี่ดูดีไซน์ไว้เป็นอุทาหรณ์นะทุกคนมันเกินเป็นไงล่ะ สนุกเกินเป็นไงล่ะอะเดี๋ยวถ้ามันหายบวมแล้วยาใส่เดี๋ยวดูอีกทีนึง บวมแล้วทุกคนอุ้ย ตอนนี้เห็นพอเห็นเลือดปุ๊บก็ลึกอยู่นะดีไซน์ นี่ตอนนี้มาเซเว่นนะคะทุกคนมาซื้อขนมซื้อไอติมกันนะเดี๋ยวกลับไปประคบน้ำแข็งอีกรอบเนาะแล้วก็ใส่ยาไป อะไรคะ คืออะไร โอ้โหตื่นเต้นกันใหญ่เจออะไรอ่ะขอดูหน่อยเนี่ยเหรอ
มาการองกับโมจิหยดน้ำ
มากระลองเนี่ยนะมัน
หนูเดี๋ยวหนูจ่ายเองเหรอ อันนี้เดี๋ยวหนูจ่ายเอง
<laughs> แล้วดูตื่นเต้นกันใหญ่เลยคนละสองเลยเหรอ
อันนี้มันอยากลองชิมถ้าไม่
อยากลองชิมแต่ว่าคือแบบ
แต่ว่าถ้าไม่อร่อยก็จะไปฝากที่
อ๋อเพราะว่าเซเว่นที่อื่นมันไม่มีเงี้ยเหรอ
ใช่
มาเจอที่นี่ตื่นเต้นกันใหญ่แล้วทุกคนเขาบอกว่า
มีแหนมมีแหนมด้วยแหนม
โมจิหยดน้ำ อ่ะ
แหนมสอขอแก่นสอขอนแก่น
<laughs> อ๋อปะอ่ะคนละสองเลยทีเนี้ยปะ
เว่นนี้มัน
เออ
ทำไมที่นี่มันเออไหน
จะตกรถ
ทำไมที่นี่มันมันมันมีเยอะจังของใหม่ๆอ่ะนี่ อันนี้ก็ใหม่นี่
อุ๊ยกระโดดรถเร็วโร
แดงมะนาวโซดาน่ากินมาก
อันนี้ก็ใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
รถรถ
อ่ะตื่นเต้นกันใหญ่เลยคว่ำแกะเสร็จแล้วคว่ำลงในฝาโอเค
สับปะรด ฮะ
ราดน้ำเชื่อมแล้วก็ตามด้วยถั่ว
อุ้ยขอโทษ
อ่ะทางนี้ได้ยังคะดีไซน์ได้แล้วว้าว
ช้อนเรา
นี่เป็นไงคะใบตอง
อร่อย
อร่อยเหรอป้อนน้องเลยสิ นี่
กินไหม
น้องใบตองนะคะทุกคนไหนป้อนน้องดิ ไปฟังชิมก่อนลูกชิมสิอ้าวน้องกำลังจะกิน เอ้ยน้องชิมไหน ต้องถามน้องน้องอร่อยไหม
อร่อยไหม
อร่อยอ้าวทางนี้ยังไม่ได้
อ่ะ
นี่มันเป็นเงี้ย
กินเลย
อันไง อันเริ่มแล้ว
อ้าวทำไมของหนูอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เริ่มแล้ว
ก็อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
อุ้ย
ถูกแล้วข้าวหอมได้ยังดีไซน์ชิมแล้วเป็นไงคะ ดีไซน์อร่อยไหมคะ
เหมือนมุกเลยอ่ะ
จักรจันทร์อร่อยไหมคะ
เออ เหมือนมุกเลย
หวานหอม
กินเปล่าๆน่าจะอร่อยกว่า
ข้าวหอมชิมแล้วตอนเปล่าๆ
เปล่าจืดมาก
กินเปล่าๆไม่อร่อย
จืดเหรอ
มันต้องใส่น้ำเชื่อมอ่ะ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าถ้าไม่มีน้ำเชื่อมคือมันจืดเหรอ
ใช่
อืม
เป็นไงข้าวหอมอร่อยไหม
ก็ได้
ก็ได้อยู่แต่ไม่ค่อยเท่าไหร่ใช่ไหม
ไม่ชอบถั่ว อืมไม่ชอบถั่ว ใช่
ไม่ชอบเลยนะ
ไม่ชอบถั่ว
อ๋อผงถั่วใช่ไหมสวัสดีค่ะ นี่ปู่จักรจันทร์ก็มาแล้ว นี่เรามีน้ำสามรสใบฟางอยากชิมอันไหนคะ อันนี้เหรอะคะ เฮ้ย ยูนิคอร์น ชิมเลย ใบตองเคยกินย่างรสเนี้ย
ไม่เคย
ดีไซน์กับจักรจันทร์เคยกินแล้ว ออกใหม่รสใหม่ อร่อยไหมคะใบฟางอร่อยไหมคะ อร่อยน้องเขินนี่นะคะ
อร่อยค่ะ
ทุกคนตอนนี้เพื่อนๆก็กลับหมดแล้วใช่ไหมคะดีไซน์ก็คือมารับไล่ๆกันเลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ข้าวหอมจักรจันทร์ใบตองกลับแล้วอ๋อแม่ใบตองมารอก่อน
ไม่ใช่ ใบตอง ข้าวหอมจักจั่น่
ใช โอเค นี่นะคะ ทุกคนวันนี้ดีไซน์ก็ชวนเพื่อนมาเที่ยวบ้านนะคะ ทุกคนส่วนครั้งหน้าจะไปเที่ยวบ้านใครหรือว่าจะมาบ้านดีไซน์อีกก็ติดตามได้เนาะไหนหายังนี่ ล้างแผลทายาเรียบร้อยโนนิดหน่อย
เบตาดีน
ไปสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ